และตอนนี้ผมมาอยู่แล้วครับ โรงพยาบาลหัวใจกรุงเทพกับคุณหมอเกรียงไกรเฮงรัศมีผู้อำนวยการโรงพยาบาลครับ สวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับครับ
ขอบคุณมากๆเลย นี่เรายืนคุยกับคุณหมอที่ชั้นลอยของโรงพยาบาล
อร่อยครับ
ทีนี้โรงพยาบาลหัวใจกรุงเทพขึ้นชื่อแบบนี้ก็แปลว่าต้อง specialize ก็คือนี่แหละเฉพาะทางเลยเรื่องหัวใจโดยตรง วันนี้อยากขอทำความรู้จักทั้งคุณหมอแล้วก็เทคโนโลยีที่คุณหมอใช้ด้วย
ครับยินดีครับ
มีวิทยาการอะไรบ้างในวันนี้ฮะเกี่ยวกับเรื่องโรคหัวใจ
ครับก็อันนี้ก็เป็นตู้โชว์นะครับวิทยาการที่เรามีอยู่ส่วนหนึ่งนะครับส่วนหนึ่ง
ฮะ อ่า นี่นี่
อันนี้จะเห็นว่าเราอันล็อกกลางก่อนนะครับ
ฮะ ฮะ
อันนี้ก็เป็นลิ้นหัวใจนะครับที่เราทำเราให้ลิ้นหัวใจตีบที่ลิ้นเอออร์ติก
ครับ อ่า ฮะ
เราก็ทำการใส่อุปกรณ์ในลิ้นหัวใจเทียมนะครับโดยไม่ต้องผ่าตัด
โอ้
ผ่านสายสวนเข้าทางขาหนีบนะครับเป็น
เดี๋ยวนะฮะเส้นที่เราเห็นว่าใส่เข้าไปแล้วไปขยายหลอดเลือดเนี่ย
สายสวนนี่อันนี้คือลิ้นลิ้นหัวใจครับ
อ๋อขยายลิ้นได้
แผ่ลิ้นแล้วก็กางเอาไว้เป็นลิ้นหัวใจเทียม
ด้วยอุปกรณ์แบบนี้
ครับ
โอ้ดีจังเลยดีจังเลยโอ้ขอบคุณมากเดี๋ยวมีส่วนอื่นอีกเยอะเลยนะฮะที่ต้องดูกันที่
ครับ
โรงพยาบาลหัวใจกรุงเทพนะครับเดี๋ยวขอรบกวนคุณหมอเกรียงไกรนำเชิญพาเดินเลยนะครับ
ครับเชิญนะครับ
จุดทัวร์แรกครับไม่มาไม่ได้เลยนี่ห้องตรวจคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ทรี Tesla เอ็ม อาร์ ไอ โอ้โหคุณหมอครับมีรถยนต์เทสลาอยู่ข้างในเหรอฮะ
ครับไม่ใช่ครับเป็นเครื่องครับเครื่องแพงกว่ารถยนต์ครับ
ไม่ใช่นะฮะ นี่ห้องนี้เขาตั้งชื่อให้เกียรตินิโคลาเทสลานักฟิสิกส์ไง เอ็ม อาร์ ไอ เนี่ยผมเคยเข้าใจว่าตรวจสมองเพราะมันคือ Magnetic Resonance Imaging ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
มันมาใช้ตรวจหัวใจได้ด้วยเหรอฮะ
ครับได้ได้หมดทุกระบบครับ
โอ
มันมีซอฟต์แวร์ที่เราใช้นะครับแต่ว่านี่ก็จะเป็น
้
Cardiac เอ็ม อาร์ ไอ ซึ่งเราเน้นการตรวจหัวใจโดยเฉพาะครับ
อ่า โอ้ประโยชน์ของ เอ็ม อาร์ ไอ นี่มากกว่าที่คิดเยอะเลยก็คือจะส่วนไหนก็ได้แหละในการฉายภาพตัดนะทางด้านร่างกายต่างๆจะเห็นชัดเจนมันจะเห็นอะไรบ้างฮะในการตรวจเครื่องนี้
มันใช่หลักการของน้ำนะครับก็เป็นคลื่นแม่เหล็กกับน้ำก็สะท้อนเข้าไปแล้วก็จับภาพออกมา
ฮะ อืม
ส่วนใหญ่จะดูพวกเนื้อเยื่อที่เป็นลักษณะของ solid organ เช่นอันนี้ดูกล้ามเนื้อหัวใจ
ครับ
บางคนมีกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบหรือพวกโรคหัวใจแต่กำเนิดนี่จะดูได้ชัดเจน
แหมน่าสนใจนะฮะทำให้เราได้เห็นว่า เอ็ม อาร์ ไอ เนี่ยมาดูแลหัวใจได้ด้วยเรียกว่าเป็นประเภท Cardiac เอ็ม อาร์ ไอ แต่ที่นี่ไม่ได้มีแค่ห้องนี้ห้องเดียวยังมีหลายห้องเลย
ใช่ครับ
เดี๋ยวขอรบกวนคุณหมอเกรียงไกรพาผมไปทัวร์ห้องอื่นๆด้วยนะครับ
ครับวันนี้พาไปทัวร์ให้ครบทั้งโรงพยาบาลเลยครับ
ขอบคุณมากๆลุยกันเลยฮะไปเราเข้ามาอยู่ในห้องปฏิบัติการสวนหัวใจนะครับภาษาอังกฤษบอก Cat Lab ถ้าไม่เห็นตัว H ต่อท้าย Cat นี่นึกว่าคาเฟ่แมวแล้ว
ไม่ใช่ครับ
มันมาจากคำว่าอะไรฮะ Cat Lab เนี่ย
เป็น cardiac catheterization catheter catheter
อ่า อ๋อเข้าใจแล้ว
คือใช้ catheter เพื่อทำการรักษาหรือว่าการวินิจฉัยโรค
อ่า cardiac ก็หัวใจแล้วก็ catheter ก็คือการสวนเข้าไป
สายสวนเขาเรียกสายสวน
อ๋อทำไมหัวใจต้องถูกสวนเข้าไปฮะ
ถูกสวนเพราะว่ามันต้องเจาะเส้นเลือดแล้วก็ใส่สายเข้าไป
อ่า อ่า
เพื่อทำการรักษานะครับ
ใหญ่มากน่าสนใจมากนี่นะฮะ
จะเป็นเคสเก่าที่เราทำค้างไว้
โอ้
จะเห็นสกรีนนะครับเป็นสกรีนก็เห็นเส้นเลือดนะฮะจะเห็นเส้นเลือดหัวใจด้านซ้ายด้านขวานะครับ
เราเห็นอะไรบ้างฮะ อ่า ใช่ ครับ
ด้านซ้ายด้านหน้าด้านหลังก็
โอ้
อันนี้ก็เป็นลักษณะของ stent ที่เราใส่
อ่า
ทำให้ภาพละเอียด
อันนี้ถือว่าหัวใจดีไหมครับ
อันนี้เส้นเลือดค่อนข้างดีครับคนนี้
อืม
เส้นเลือดปกติห้องนี้คือเมื่อเราตรวจดูว่ามีหัวใจมีเส้นเลือดตีบหัวใจขาดเลือดนะครับ
ฮะ ครับ
เราก็จะส่งแค่มาตรวจฉีดสี
อ่า
หรือว่าสวนหัวใจนี่พอตรวจเสร็จก็จะดูว่าตีบเกิน
อืม
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไหม
ครับ
ถ้าตีบเกินแล้วก็ทำการขยายบอลลูนใส่ขดลวดค้ำยันเอาไว้
อ่า
ไม่ให้ตีบใหม่ก็เป็นการรักษาต่อเนื่องต้องมีกรณีเดียวคือกรณีฉุกเฉิน
ฮะ
สมมติว่ามาที่ห้องฉุกเฉิน
ครับ
ด้วย heart attack
อ่าปวดหัวใจมา
เจ็บหน้าอก กราฟหัวใจเปลี่ยนชัดเจน
ครับ
ก็จากห้องฉุกเฉินมาที่นี่เลยครับ
อ่า
ก็ทำขยายบอลลูนเลยอันนี้ก็มีคนไข้พวกนี้ซึ่งเราทำได้ภายในหกสิบนาที
อ๋อ ฮะ
นะครับก็คิดว่าเป็นมาตรฐานและเปิดเส้นเลือดได้เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในทุกรายนะครับ
สุดยอด
แล้วเนี่ย
และยังมีอื่นๆอีกไหมครับที่ต้องตรวจหาสาเหตุต่างๆของหัวใจเนี่ยฮะ
มีก็คือเรื่องของ อี เค จี หรือคลื่นไฟฟ้าหัวใจ
อืม นี่ จริงๆเนี่ยจะตรวจหัวใจเนี่ยต้องอายุตั้งแต่เท่าไหร่ขึ้นไป
ก็ส่วนใหญ่ก็แนะนำว่าคนที่มีความเสี่ยงในครอบครัวเนี่ยปรากฏอาการเห็นชัดขึ้นอายุน้อยคนปกติ
ครับ
สิบแปด ปี ยี่สิบ ปี แต่คนทั่วไปที่มีความเสี่ยงครอบครัวเลยก็ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ปีขึ้นไปก็ควรจะมาเช็คละเอียด
อ่า เปลี่ยนชุดแต่งกายมาเป็นแบบนี้แล้วดูก็รู้นี่คือห้องผ่าตัดนะครับ แต่ผมสังเกตป้ายคุณหมอเกรียงไกรที่นี่ใช้คำว่าไฮบริด ถ้าเป็นวงการหัวใจนี่ไฮบริดคืออะไรฮะ
ก็สองระบบนะครับคือมีเครื่องสูบหัวใจในห้องนี้ได้
สวนได้
ตรวจได้ผ่าตัดได้
อ๋อ
ห้องผ่าตัดมารวมกับห้องสูบหัวใจ
เยี่ยมเลยในคุณหมอพอจะแนะนำอุปกรณ์หน่อยได้ไหมฮะ มีอะไรกันบ้าง จอนี้บอกอะไรเราฮะ
จอนี้ก็เป็นอันนี้เป็นตัวไม่ใช่คนไข้จริงนะครับเป็นตัวที่เราสร้างขึ้นมา
อ่า demo นะฮะ
ก็สามารถ demo ขึ้นมาก็จะมีเรื่องหัวใจชีพจรความดันในห้องต่างๆ
อืม ครับ
แล้วก็เป็นจอภาพเวลาฉีดสีเราสามารถผ่าตัดได้เลยที่นี่
ครับ
เมื่อเราฉีดสีแล้วคิดว่ามีการเปลี่ยนแปลงละ
อืม
ส่วนใหญ่ใช้พวกฉุกเฉิน
ฮะ
เส้นเลือดโป่งพองที่มาใกล้แตกแล้ว
ครับ
แล้วก็มาทำที่นี่
โอ้
ซึ่งเราจะมีแพทย์อยู่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงคอยดูแลท่านอยู่
สุดยอดมากๆ ผมเองเอ่อได้ทราบว่าที่นี่บุคลากรที่เรียกว่าเป็นประจำเนี่ยค่อนข้างมากเลย มีแพทย์อยู่กี่คนประจำการ
ก็ตอนนี้แพทย์ที่เป็น full time ก็ประมาณ สี่สิบ กว่าท่าน
เยอะมากนะฮะ
รวมพาร์ทไทม์ก็หนึ่งร้อยท่าน
โอ้โห
ครับ
และนี่ก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่โรงพยาบาลหัวใจกรุงเทพได้รับรางวัล Best Specialized Hospital Asia Pacific จากสื่อ Newsweek นี่ระดับโลกนะฮะ
ถูกต้องครับ
เขาบอกเราเป็น Best เลย Best ด้านไหนฮะ
ของเราก็จะมีสองด้านนะครับคือด้านอายุศาสตร์หัวใจรวมทั้งการทำ
ครับ
catheter ด้วย
อืม
อันที่สองคือการผ่าตัดหัวใจ
อ่า
ซึ่งรวมผ่าตัดหัวใจและหลอดเลือด
นี่แหละ ในความเป็นโรคหัวใจเนี่ย ผมเข้าใจว่ามีโรคหัวใจอยู่หลายชนิด
ต้องครับ
ทั้งหมดมีอะไรบ้าง พอจะเล่าภาพให้เราเห็นเต็มๆได้ไหมฮะ
หลักๆใหญ่คือโรคหลอดเลือดหัวใจ
ครับ
ซึ่งเราก็มีการทำบอลลูนขยายเส้นเลือดแล้วก็ใส่
อืม
stent รวมทั้งการทำแบบบายพาส
อืม สเตนที่ว่าก็คือสอดเข้าไปก่อนแล้วไปขยาย
สอดเข้าไปขยายแล้วก็ดามไว้ไม่ให้ยุบมา
อ่า
อันนี้ก็เป็นโรคหลอดเลือดหัวใจซึ่งเจอบ่อยที่สุดนะครับอันดับสองที่เราเจอคือโรคของเส้นเลือดโป่งพอง
นี่ ครับ
ซึ่งก็มีการทำ stent
อืม
ไฮบริดอวานะครับ
เหมือนกัน
เหมือนกัน
อืม
อันดับสามคือพวกโรคหัวใจแต่กำเนิด
ครับ
ผนังหัวใจรั่วก็มีการใช้อุปกรณ์เข้าไปอุดรูรั่ว
ครับ อ่า
นะครับ
นี่
อันดับที่สี่คือหัวใจเต้นผิดจังหวะ
ครับ
มีทั้งเต้นช้าเต้นเร็ว
ครับ
พวกเต้นช้าก็ต้องใส่ pacemaker
อ่า
พวกเต้นเร็วก็มีการจี้ไฟฟ้า
นี่
ด้วยอุปกรณ์พิเศษ
นี่ pacemaker จับคลื่นไฟฟ้าหัวใจไว้
ใช่ครับ
นะฮะ
และอันดับห้าคือพวกคนไข้ที่มีภาวะช็อก
ครับ
ซึ่งเราต้องการการดูแลที่เร่งรัดแล้วก็เฉียบพลันได้ผล ก็คือมีการใส่บอลลูนปั๊มมีการใส่
อืม
ECMO ไม่ว่าเกิดขึ้นในโรงพยาบาลหรือนอกโรงพยาบาลก็สามารถเราใช้บริการได้
อืม อ่า
อันนี้ก็เป็น สี่ห้า อันซึ่งเป็นมาตรฐานแล้วก็เป็นสิ่งที่นำความภาคภูมิใจมาสู่โรงพยาบาลหัวใจกรุงเทพครับ
สุดยอดเลยครับนี่ ขอถามละเอียดนิดนึง อย่าง ECMO นี่มันช่วยอะไรฮะคำว่า ECMO เนี่ยฮะ
ECMO ก็คือเครื่องพยุงปอดและหัวใจ
อืม
ในขณะที่ปอดและหัวใจมีรอยโรคไม่ทำงาน เครื่องที่ทำหน้าที่แทน
อืม อืม
คือทำให้หัวใจปั๊มเลือดมาได้ทำให้ปอดเลือดไปเลี้ยงออกซิเจนที่ปอดได้
นี่
ซึ่งทั้งหมดเนี่ยที่เราเล่ามาเนี่ยกระบวนการรักษาทั้งหมดเนี่ย
ฮะ
ความปลอดภัยนะครับ ความสำเร็จได้ถึงประมาณ
ที่สุดแล้วอ่า
เก้าสิบห้าถึงเก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์
โอ
ความเสี่ยงประมาณไม่เกิน
้
สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์
นี่
แต่ส่วนในราย ECMO ก็แล้วแต่คนไข้มาเพราะช็อกแล้วนะครับ
อ่า
แต่ก็เราพยายามช่วยได้ได้ถึง
อ่า
หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อ่า
ครับ ถ้าไม่ทำก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่จะแย่นะครับ
นี่ ขอบพระคุณคุณหมอเกรียงไกรครับ เยี่ยมเลยครับ ผมพร้อมนะฮะคุณหมอฮะ นี่อยากจะตรวจหัวใจซะหน่อย นี่เป็นเทคนิคอะไรครับในการตรวจครั้งนี้
อันนี้เป็นเทคนิคการตรวจหลอดเลือดหัวใจนะครับ โดยใช้คอมพิวเตอร์ที่ว่า
ฮะ
เอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์นะครับ
ผมอยากรู้ในหัวใจผมเนี่ยมีแคลเซียมติดอยู่หรือเปล่า เพราะว่าผมกินแคลเซียมเป็นประจำเลยฮะ
อันนี้เป็นโชคดีนะครับว่าไม่มีผลนะครับ
แล้วฮะไอแคลเซียมเม็ดเนี่ยปกติไม่มีผลมาเกาะตรงนี้
ครับ ไม่ ทานได้ตามปกติครับ
โอ้เนี่ยดูหน่อยว่าแคลเซียมที่จะเกาะอยู่เนี่ยมันจะมีมากน้อย ส่วนใหญ่มันเกิดจากปัจจัยอะไรฮะ แคลเซียมที่อยู่ในหัวใจ
คนที่เป็นเบาหวานไขมันสูงก็จะมีไขมันน้ำตาลไปก่อเส้นเลือด
อืม
ทำให้เกิดแผลเส้นเลือด
ฮะ
แผลก็เป็นแผลเรื้อรังก็กลายเป็นแผลเป็นแผลเป็นก็มีแคลเซียมไปเกาะที่เส้นเลือด
ฮะ ครับ โอ
อันนี้คือเป็น้ที่มาของการตรวจแคลเซียมที่หลอดเลือดหัวใจครับ
ใจ ฉะนั้นเดี๋ยวผมขอดูเลยนะฮะ ว่าเป็นยังไงบ้าง
เชิญนะครับ
ห้องตรวจเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ความเร็วสูง นี่ Multi Detector ซี ที Scan ลุยกันเลยครับครับเลยครับ
เชิญนะครับเชิญนะครับเชิญนะครับ
ง่ายมากเลย ไม่มีอะไรยากเลย แต่ตรงนี้ใช้เวลาเร็วมากเลย เพราะว่าผมเห็นเครื่องปั่นอยู่สักพักเดียว ปุ๊บ พยาบาลก็ให้ทำสองรอบ หายใจเข้ากลั้นใจไว้ แล้วก็ถ่ายรูป ใช่ไหมฮะ แล้วก็อีกครั้งหนึ่งจบเลย
ครับ
ง่ายๆเลย
สั้นๆไม่ต้องเตรียมตัวอะไรมากง่ายๆ
น่าสนใจมาก แม่ผมอยากเห็นผลของตัวเองแล้วล่ะครับ
ครับเชิญเลยครับ
ผลออกแล้วนะฮะ
พอแล้วครับ
โอ้เร็วมากครับคุณหมอครับ
ทันทีครับ
ผลมาแล้ว ผมเดาว่าสีชมพูนี่หมายถึงแคลเซียมที่กำลังเกาะหัวใจผมอยู่แล้วฮะ โอ้โห มันมันเยอะขนาดนี้ฮะเนี่ย
อันนี้ไม่ใช่ครับอันนี้กระดูกหน้าอก
โอ้โห โล่งอก โล่งอก
หัวใจนี้เดียวตรงนี้ครับตรงกลางตรงนี้ครับตรงกลางนี่เส้นเลือดนะครับ
หัวใจแค่นี้ เอ้า ผมมีนี่
มีนิดหน่อย
ละฮะ
นิดนึง
นิดหนึ่งนะฮะ
ครับ
ถือว่าซีเรียสไหม
ก็ไม่ซีเรียสเพราะว่าวัดวัดคะแนนได้แค่สามสิบคะแนน
อ่า
อันนี้ถ้าคะแนนออกมาเกินร้อยเนี่ยก็ถือว่าเป็นกลางๆถ้าเกินสามร้อยคือซีเรียสมาก
อ่า แต่ว่าขนาดดูแลตัวเองดีพอสมควรในช่วงเวลานี้เนี่ยก็ยังขึ้นหนึ่งจุด
เพราะว่า คนเราพออายุสิบแปดปีขึ้นไปเส้นเลือดมีการเปลี่ยนแปลงแล้ว
ฮะ
แต่อาจจะต้องดูไขมันต้นนะว่าสูงหรือเปล่าอันนี้เราดู แอลดี
อืม
แอล พอคนแอล
อืม
ดี แอล สูงเราไม่กินยา
ฮะ
แต่ไขมันก็ไปเกาะที่เส้นเลือดทำให้เกิดแผลที่ที่กล่าวมาแล้ว พอแผลเป็นเกิดนานๆก็มีหินปูนไปเกาะเป็นคราบหินปูนที่เส้นเลือด
อ๋อ อันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดที่ผมต้องเริ่มใส่ใจละ
เริ่มใส่ใจละ
ในเรื่องการทำให้ แอล ดี แอล มันต่ำเข้าไว้
อาจจะแนะนำตรวจเพิ่มเติมเพราะว่าที่บอกว่าเรานอนนิ่งๆอันนี้เราดูเฉพาะเงาเส้นเลือด
ครับ ครับ
อาจต้องมาตรวจเช่นเดินสายพานหรือว่าทำเอ็กโคพร้อมเดินสายพาน
ฮะ
เพื่อตรวจดูว่ามีภาวะหัวใจขาดเลือดหรือเปล่า
อื
ถ้ามีก็ต้องขั้นตอนถัดไปต้องพิจารณาเรื่องการฉีดสีตรวจเส้นเลือดหัวใจ
ม โอ้ฮะฮะโอเคงั้นเดี๋ยวจะต้องเข้าสู่กระบวนการรักษาแล้วล่ะครับขอบคุณคุณหมอมากๆเลยครับแหมทำให้ผมเห็นสิ่งนี้โดยง่ายนะ ซี ที สแกนด้วยระบบคอมพิวเตอร์
ครับแคลเซียมในหลอดเลือด
สุดยอดเลยฮะวันนี้ผมอยู่กับนายแพทย์จามรอุดมกุศลศรีนะครับและรวมถึงแพทย์หญิงวิรังรองเขาภูไทยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทั้งคู่เป็นศัลยแพทย์นะครับทางด้านหัวใจและทรวงอกนะครับโรงพยาบาลหัวใจกรุงเทพโอ้โหน่าตื่นเต้นมากวันนี้ขอมารับความรู้หน่อยนะครับเพราะว่าเรื่องนี้ไม่ค่อยได้เห็นบ่อยตรงนี้คือ
คุณหน่วย ครับ ใช่ครับและส่งออก
heliport
ใช่ครับ
ลานจอดเฮลิคอปเตอร์
อ่า
อ่าสุดยอดเลยแล้วก็เฮลิคอปเตอร์ที่มาใช้บริการตรงนี้นะครับเราจะเรียกกันง่ายๆว่า Sky ICU จริงๆก็คือวิธีการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยวิกฤตโรคหัวใจและปอด
ครับ
ทางอากาศด้วยเฮลิคอปเตอร์การแพทย์ฉุกเฉินโอ้โหชื่อเต็มนี่ยาวมากขอเรียกชื่อย่อแล้วกันนะฮะ ใช้บ่อยไหมครับ
อ่าเราจะใช้ในคนไข้ที่แบบหนักจริงๆครับ
อ่า
ที่ไม่สามารถจะ transport ด้วยวิธีปกติได้
นี่
อ่า ก็จะใช้เครื่อง ECMO ในการช่วย transport
นี่ ECMO นี่ก็คือเกี่ยวกับเรื่องหัวใจนี่แหละ
ใช่ก็ก็จะมีทั้งคนไข้ที่เป็นโรควิกฤตทางด้านของปอดและหัวใจครับ
ครับ ครับ
อ่า
จริงๆมีภารกิจอื่นด้วยใช่ไหมฮะนอกเหนือจากการปีละ สองสาม ครั้งเนี่ยเห็นว่าบินทุกวันเหมือนวันละประมาณสองครั้งอันนี้คือเรื่องอะไรบ้าง
ก็จะเป็นเคสทั่วไปด้วยค่ะ อย่างเช่นเคสอุบัติเหตุ เคสโรคหัวใจ หรือเคสโรคอื่นๆ ผู้ป่วยวิกฤต หรือว่าผู้ป่วยที่ต้องการได้รับการเอ่อ transport โดยเร็ว ก็จะใช้เป็น Air Ambulance แบบนี้ค่ะ
อ๋อ อ่าอันนี้ต้องฝึก train ยังไงเป็นพิเศษไหมครับเพราะว่าศัลยแพทย์ทั่วไปทำการผ่าตัดต้องไปเรียนเรื่องการบินด้วยไหมครับคุณหมอครับ
อ๋อ ก็ไปเรียนเรื่องการขนส่งผู้ป่วยทางอากาศค่ะ
ฮะ
ค่ะ แล้วก็เรียน train เรื่องการใช้เครื่อง ECMO
อืม
ค่ะโดยซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเอ่อศัลยแพทย์หัวใจและทรวงอกเขาจะค่อนข้างเป็นเรื่อง ECMO อยู่แล้วแต่ว่าของพวกเราเมื่อมี
ครับ
ECMO เราก็ต้อง transport ด้วยก็จะต้องไปเรียนจากสูตรพิเศษเพิ่มเติมด้วยค่ะ
ทีนี้กระบวนการผมทราบว่า โรงพยาบาลหัวใจกรุงเทพในเครือของ บี ดี เอ็ม เอส เนี่ยได้คว้ารางวัลระดับโลกมาด้วยเกี่ยวกับเรื่อง ECMO Transport
ใช่ครับ
ช่วยเล่าหน่อยครับเป็นยังไงฮะ
เป็นรางวัล Silver Prize ของ เอล โซ Award นะครับนะฮะก็คือจะเป็นรางวัลที่เขาให้เกี่ยวกับโรงพยาบาลที่ดูแลคนไข้เกี่ยวกับ
อ่า ครับ
ECMO นะครับที่ใส่
ฮะ
ECMO
ฮะ
แล้วก็การ transfer คนไข้ที่ใช้ ECMO ด้วยครับ
อ่าแปลว่าตรงนี้ดูแลเป็นเลิศเลย
ใช่ต้อง special จริงๆครับ
นี่คือ Sky ICU นะครับคุณหมอนี่เรียกว่าเป็นศัลยแพทย์ด้านหัวใจและปอดของโรงพยาบาลหัวใจกรุงเทพทีนี้พอจะต้องเจอเคสพิเศษนี่จะต้องมารักษาบนนี้พื้นที่ไม่ได้กว้างเลยนะ
ครับ แคบครับ
โอ้ดูแลกันยังไงฮะเนี่ยอุปกรณ์อะไรต่างๆใช้งานยังไงฮะ
ขอขอเล่าถึงทีมก่อนแล้วกันนะครับอ่าทีมก็จะมีทีมแพทย์ศัลยกรรมทรวงอกสองคนนะครับแล้วก็มี
อ่าทีมฮะ ครับ
perfusionist ที่ดูแลเรื่อง ECMO หนึ่งคน
อ่า
แล้วก็เป็นพยาบาล aviation อีกหนึ่งคน
อ่า
ที่ดูแลคนไข้บนเครื่อง
นี่
ก็อันนี้จะเป็นเครื่อง ECMO ที่เราใช้ก็จะเป็น
ครับ
Mobile ECMO นะครับ
ครับ
Mobile ECMO นี้ก็ข้อดีก็คือสามารถ mobile ได้น้ำหนักน้อยนะครับ
ครับ
แล้วก็เราจะยึดติดกับคนไข้เวลา transfer ตลอดเวลานะครับ
อ๋อที่ว่า ECMO นี่หมายถึงตั้งแต่เครื่องที่ปลายเท้านั้น
ปลายเท้าจน
ผ่านสายมานี่ใช่ไหมฮะ
ใช่ คือสายตัวนี้เราจะใส่อยู่ในร่างกายคนไข้นะครับ
อ่า บี ดี เอ็ม เอส เป็นเครือเดียวไหมฮะ ที่สามารถทำ ECMO Transport ได้
เป็นเครือเดียวและเครือที่ทำเริ่มต้นเป็นเป็นแรกเลยใช่ครับ
ตั้งแต่แรกเลย โอ้โห เป็น Special Care Unit มาก ๆ นะ เพื่อที่จะทำให้พยุงชีวิตของผู้ป่วยได้ ผู้ป่วยส่วนใหญ่มาในสภาพที่เขาอาจจะหลับมาแล้ว
ใช่
อันนี้ต้องมีวิสัญญีแพทย์รมยาสลบมาก่อน
อ่าใช่ครับจะจะมียาสลบก่อนก่อนที่จะขึ้นเครื่องมาอยู่แล้วครับ
อ่า อ้าวอันนี้คือไปรับไกลได้ถึงขนาดไหนฮะ
พี่ไปรับแล้วก็ไปส่งไกลที่สุดตอนนี้ที่เราไปที่คือญี่ปุ่น
อ๋อ รับจากญี่ปุ่นได้ โอ้โห นี่ความเป็น international hospital นี่คือสุดจริง ๆ นะฮะ คือไปสุดทางอะรับผู้ป่วยจากนอกประเทศได้เลยนะ แล้วก็ค่อนข้างไกลนะ อยู่ในทวีปเอเชียของเราได้ แต่ทีนี้อุปกรณ์ต่างๆ คุณหมอขึ้นมาเนี่ย ด้วยความที่สถานที่ก็อาจจะใช้คำว่าจำกัดด้วยเนี่ย
ใช่ครับแคบ
คุณหมอต้องทำอะไรบ้างตั้งแต่จุดแรกที่ผู้ป่วยเข้ามาถึงตรงนี้ครับ
ในการ transfer ก็ต้องดูคนไข้ตั้งแต่ก่อนขึ้นมาก่อน
ครับ
พอขึ้นมาปุ๊บเราก็ต้องมีทีม aviation และทีมหมอดูแล
ครับ
คอยมอนิเตอร์พวก vital sign ต่างๆ สัญญาณชีพต่างๆให้คงที่ครับ
ครับ อืม
แล้วก็ต้องดูแลการทำงานของ ECMO ด้วยว่ามีปัญหาอะไรไหมก็คือเป็น
เหรอฮะ
perfusionist
อ๋อ
คอยดูแลเรื่องการทำงานของ ECMO
อ่า คุณหมอไม่ต้องห่วงเรื่องเครื่องเยอะ
ใช่เพราะมีคนดูแลเรื่องเครื่องเราก็ดูแลคนไข้ระหว่างอยู่
อ่า ก็ดูสัญญาณชีพเข้าไป
ใช่ครับ
ว่าปกติดีไหม โอ้ นี่ ดูอุปกรณ์แล้วก็เหมือนหัวเตียงผู้ป่วยแหละนะ แล้วก็มีไฟด้วยนะที่ส่องมา
ก็จะเป็นใช่เป็นออกซิเจนเป็นอะไรพวกนี้ครับ
อ๋อ
เราดูออกซิเจน
นี่คุณหมอไหนๆวันนี้ก็ขึ้นมาแล้ว แล้วเราก็ยังไม่ได้ขึ้นบินจริง เป็นไปได้ไหมฮะ
ครับ
เราถอด seat belt ก่อน แล้วเดี๋ยวเราขอไปมอนิเตอร์หรือ operate เครื่อง ECMO Transport กันนิดนึง
ได้ครับ ได้ครับ
เดี๋ยวเราไปดูด้วยกันนะฮะ
ครับ
นี่ครับถอดไงฮะเนี่ย สอนตรงนี้ก่อนเลย
หมุน
โอ้โห ไม่ง่ายนะฮะ จะดูให้ลึกซึ้งถึงตัวเครื่องนะครับ ก็ต้องมาเจออีกหนึ่งตำแหน่ง ซึ่งคุณหมอจามอนได้แนะนำไว้แล้วว่าเขาเป็น perfusionist โอ้โห ศัพท์ใหม่เลย ผมไปเปิดดูนะฮะ Google บอกว่าเป็นนักปฏิบัติการเครื่องหัวใจและปอด และในอีกหนึ่งตำแหน่งนักเทคโนโลยีหัวใจและทรวงอกพี่สมบัติครับ สวัสดีครับ โอ้โห ตำแหน่งยาวมาก ไม่ใช่แพทย์
ไม่ใช่แพทย์ครับผม
แต่ก็เหมือนแพทย์แหละ
เป็นผู้ช่วยแพทย์ครับผม
ใช่ฮะ แนะนำหน่อยว่าเครื่องมือตรง ECMO Transport นี้ต้อง operate หรือควบคุมยังไงครับ ครับ
เมื่อใส่เครื่อง ECMO แล้วนะครับผมก็จะทำหน้าที่แทนหัวใจและปอดของคนไข้นะครับผมเราก็จะควบคุมนะครับไม่ว่าจะเป็นอัตราการไหลนะครับผมเป็นลิตรต่อนาทีนะครับหรือจำนวนรอบต่อนาทีเนี่ย
ครับ อ่า อ่า
โดยดูนะครับสัญญาณชีพของผู้ป่วยนะครับแล้วก็ได้รับความอนุญาตจากคุณหมอจามอนนะครับซึ่งเป็นคุณหมอที่คอยควบคุมดูแลอีกครั้ง
ครับ อ่า นี่ ถามจากคุณหมอจามอนบอกว่าอัตราการไหลที่ว่าคือเลือดดำใช่ไหม
ใช่ครับ
ที่ต้องเอาไปฟอก
เราก็จะเอาเลือดดำจากคนไข้ออกมาหลักการเนี่ยก็จะเป็นการเอาเลือดดำของคนไข้ออกมานะครับผม
ฮะ
ผ่านเครื่องตัวนี้นะครับมีการเติมออกซิเจนนะครับผมเอ่อ
ฮะ ครับ
wash out คาร์บอนไดออกไซด์ออกไปนะครับแล้วก็กลับเป็นเลือดแดงนะครับผมเข้าไปในตัวตัวคนไข้
อ๋อ นี่ สุดยอดเลย ก็คือแทนปอดนั่นเอง เพราะปกติเราหายใจเข้า
ครับผม
อ่า หล่อเลี้ยงร่างกายหายใจออกเลือดกลับไปฟอกที่ปอด
ใช่ครับ
เอ็กโมก็เลยมาแทนจุดนี้
ทำหน้าที่
เอาคาร์บอนไดออกไซด์ออก
ใช่ ใช่ครับ
แล้วได้ออกซิเจนกลับเข้าไป
ครับ
ในกระแสเลือดอีกครั้งหนึ่ง
ครับผมในระหว่างนี้หัวใจกับปอดคนไข้ก็จะได้พักนะครับผม
อ๋อ นี่นี่นี่ อันนี้เป็นปฏิบัติการที่คนไข้ไม่รู้ตัวด้วย
ใช่ครับ
แต่ว่าโอ้โหเบื้องหลังนี่เยอะเลยทีเดียวต้องฝึกอบรมกันนานนับกี่ชั่วโมงกี่ปีฮะ
ใช่
กว่าจะมาทำตรงนี้ได้
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะครับผมก็จะต้องมีประสบการณ์นะครับในห้องผ่าตัดหัวใจเนี่ยเพียงพอเป็นเป็นปีๆนะครับผม
ฮะ อืม
นะครับแล้วก็ส่วนในการที่จะมาทำหลักสูตรเคลื่อนย้ายแบบนี้นะครับก็ต้องได้รับการฝึกนะครับอบรมนะครับแล้วก็ทำเวิร์กช็อปนะครับจนมีความเชี่ยวชาญพอสมควรถึงจะได้มาทำตุในงานในส่วนนี้
ฮะ อืม ECMO เนี่ยที่ผมเข้าใจจากคุณหมอจามอนก็คือเครื่องเดียวกันกับที่ใช้ที่ ไอ ซี ยู นั่นแหละ
ครับผม
แต่พอมาเป็นสเปคบนอากาศยานเนี่ยมันต้องพิเศษกว่าหรือเปล่า
อ่าในกรณีที่เราจะต้องการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยด้วย ECMO โดยอากาศยานเนี่ยนะครับผมเครื่อง ECMO จะต้องเป็นรุ่นที่ได้รับการรับรองนะครับว่าสามารถจะทำการทำงานเนี่ยได้อย่างมีประสิทธิภาพบนอากาศยานนั้นๆด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยก็จะต้องคอยจะต้องดูนะครับว่าถ้าผู้ป่วยใส่เครื่องชนิดใดอยู่ที่
ใช่
ไอ ซี ยู นั้นเนี่ย
ครับ
แล้วต้องการเคลื่อนย้ายด้วยอากาศยานจริงๆเนี่ย
อา
เราจะต้องดูว่าเครื่องนั้นเนี่ยสามารถจะได้รับการรับรองหรือเปล่าถ้าไม่ได้รับการรับรองเนี่ยในกรณีนั้นนะเราอาจจะต้องเอาเครื่องเนี่ยที่ได้รับการรับรองไปเปลี่ยนทำการเปลี่ยนก่อน ถึงจะขึ้นเคลื่อนย้ายทางอากาศยานได้อย่างปลอดภัยครับ
อ๋อ เข้าใจ เพราะว่าบนอากาศมันมีแรงกดอากาศ
ใช่ครับผมมันจะมีปัจจัยอื่น
ซึ่งมันจะต่างจากพื้นดินมากๆเลย
ถูกต้องครับผม
เราขึ้นเครื่องบินเรายังปวดหูเลย
ใช่
ฉะนั้นเครื่องก็ต้องทนต่อสภาวะการนั้น
ใช่ครับผมเพราะคนไข้วิกฤตกลุ่มนี้เนี่ยเครื่องจะมีปัญหาระหว่างการเดินทางไม่ได้เลยครับ
อ่าแต่ที่ผมทราบเฮลิคอปเตอร์ก็ไม่ได้บินสูงเหมือนเครื่องบิน
นะครับ อ่าใช่ครับผม
ใช่ไหมก็จะบินอยู่ในระดับหนึ่ง
ใช่ใช่ครับ
อ่า ซึ่งอันนี้ก็จะมีความเสี่ยงน้อยกว่า
ใช่เครื่องบางเครื่องเนี่ยก็จะได้รับการรับรองเฉพาะเฮลิคอปเตอร์
อ่า ฮะ
อ่าไม่สามารถจะบินในระดับสูงขึ้นโดยเครื่องบินเจ็ตได้
โอ้โห
จะมีเครื่องแบบนั้นด้วยนะครับดังนั้นเราต้องดูว่าสเปคของเครื่องแต่ละเครื่องที่คนไข้ใช้อยู่เนี่ยเป็นเครื่องชนิดไหน
อ่า ดูอุปกรณ์แล้วมั่นใจได้เลยลำเลียงผู้ป่วยได้ดีเยี่ยมแน่ๆนะครับทีนี้
อา อา ครับ
ปลายทาง ไม่ได้มีเฉพาะที่นี่
ที่เราใช่
โรงพยาบาลหัวใจกรุงเทพอาจจะมีปลายทางที่อื่น
อา ใช่ อาจจะเป็นโรงพยาบาลรัฐบาล หรือโรงเรียนแพทย์ที่เขาต้องการที่คนไข้ต้องการไป
อ๋อ
อาอา
อ่าคุณหมอต้องทำยังไงต่อหลังจากคนไข้ขึ้นมาบนเครื่องเรียบร้อย
ถ้าเกิดเป็นคนไข้ต้องการมาที่โรงพยาบาลเรา ใช่ไหมครับ
ฮะ
พอ พอ พอเครื่องลงปุ๊บ เราก็ ทำการ ทราน transfer คนไข้ไปที่ ไอ ซี ยู
ฮะ
นะครับ โดยทีม ทีมพวกผมเนี่ยเป็นคน transfer คนไข้ไปที่ ไอ ซี ยูนะครับ
อ่าตรงนี้ก็จะมีแรมป์
อะฮะ
ก็เรียกว่าอยู่ในเตียงเข็นไปอย่างลื่นเลย
ใช่ครับ
ฮะแล้วถ้าต้องไปโรงพยาบาลอื่นแล้วฮะเกิดโจทย์ยาก
ถ้าไปโรงพยาบาลอื่น ก็ลงจากที่นี่เสร็จปุ๊บ เราก็ต้องต่อด้วยรถ Ambulance นะครับอา
อ๋อ รถพยาบาล
จะใช้รถพยาบาลเพื่อ transfer คนไข้ไปที่โรงพยาบาลปลายทาง
อ๋อแปลว่าจะไม่เอาเฮลิคอปเตอร์ลำนี้ไปจอดที่โรงพยาบาลปลายทางแน่นอน
เช่นโรงพยาบาลรัฐบาล ไม่ครับ อะฮะ
ต้องมา center ที่นี่ก่อน
อะฮะใช่ครับ
หลังจากนั้นค่อยต่อด้วยรถไป
ใช่ รถพยาบาลไป
ติดต่อยังไงคุณหมอจะให้คุณหมอไปช่วยลำเลียงผู้ป่วยเนี่ย
โทร หนึ่งเจ็ดสองสี่ ได้เลยครับ
อ๋อก็ call center ของ
โรงพยาบาล
บี ดี เอ็ม เอส อยู่แล้ว
ใช่ครับ
หนึ่งเจ็ดสองสี่เนี่ยเป็นความหมายที่ดีมากนะฮะไม่ได้ได้มาโดยบังเอิญนะฮะหนึ่งเนี่ยคือหนึ่งชีวิต
ใช่
เจ็ดเนี่ยคือเจ็ดวันทำการ
เจ็ดวันทำการ
ยี่สิบสี่สองสี่คือยี่สิบสี่ชั่วโมงโอ้โหปรบมือให้คนคิดเบอร์เลย
สิบชั่วโมง ใช่ครับ
เอาเป็นว่าดีมากหนึ่งเจ็ดสองสี่ก็จะขอบริการ
<chuckles>
Sky ไอ ซี ยู ได้
ได้ <chuckles>
แน่นอนว่ามีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมแต่ว่ามุมมองนี้รักษาชีวิตผู้ป่วยได้
ได้ครับ
พยุงชีพเขาจนกว่าจะไปถึงการรักษาด้วย ไอ ซี ยู ถัดไป
ใช่ครับ
จาก ไอ ซี ยู หนึ่งไปไอซียูหนึ่ง
หนึ่งไปไอซียูหนึ่งใช่
ก็ต้องลำเลียงด้วย Sky ไอ ซี ยู นะครับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับนายแพทย์จามรอุดมกุศลศรีนะครับแพทย์ผู้ชำนาญการต้องใช้คำว่าพิเศษเลยนะทางอากาศด้วย
อืมครับ
<laughs> กู้ชีพได้โดยใช้อุปกรณ์ทั้งหมดในนี้นะครับโดยภาพรวมก็ต้องไปที่ตัวนี้เลย ECMO Transport นะครับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ใช่ครับ